สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook.com สำหรับได้บอกนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ IT Tip Good Lock เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับเราขอย่นให้คุณได้รับชมแบบ รวดเดียวนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Makeup นะครับ หลังจากที่เราได้นำเสนอก็คือเป็นตัวของ theme park นะครับ มี Fantastic นะครับ แล้วก็มี Key Cafe นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้นะครับ เราจะ present ทีเดียวกับส่วนฟังก์ชันที่เหลือใน Makeup นะครับ จะมีอะไรบ้างและมันน่าใช้อย่างไรนะครับ พร้อมแล้วเรามารับชมกันได้เลยกับคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มกับตัว Wonderland นะครับ Wonderland นั้นน่ะก็จะเป็นนี่ครับผมโหลดมาทั้งหมดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกภาพแกลเลอรี่อะไรต่างๆเนี่ยสามารถสร้างเองได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่า เอ้ย เราไม่สร้างเองกว่า ให้แบบเขาเลือกให้อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ เนี่ยแก้ไขเป็นแบบแต่ละโซนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ add สิ่งต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกนะครับวิดีโอ ตัวของภาพนิ่ง แล้วก็ข้อความต่างๆมีได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะ พอมันเปลี่ยนปุ๊บอะโปรไฟล์มันจะเปลี่ยนทั้งตัวของหน้านะครับ แล้วก็ตัวของ lock screen รวมถึงข้างใน motion effect เนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้แบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมาก อันนี้คือ Wonderland นะครับ ก็คือส่งผลให้หน้าจอ wallpaper ของคุณนั้นมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะต่อมานะครับ Lockstar ต้องมีการกดเพื่อรับก่อนนะครับ Lockstar เนี่ยสมมุติว่าเรากด on นะครับ มันก็จะมีนี่ครับ สามารถจะตั้งเวลาตัวของ time out นะครับ ได้ว่าจะแสดงผลอย่างไรนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าทั้งแบบปิดหรือเปิดได้ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ในเรื่องของ การเซต wallpaper นั้นนะเราสามารถที่จะ เซตได้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการแสดงผลเกี่ยวกับพวก notification ต่างๆ เป็นต้นแบบนี้นั่นเองครับ อ่ะต่อไปนะครับ Navy Star Navy Star นะครับก็คือจะเป็นทางของไอคอนต่างๆนะครับ ก็คือปุ่มด้านล่างตรงที่คุณเห็นเนี่ยครับที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบต่างๆได้ด้วย รวมถึงสามารถที่จะใช้เกี่ยวกับ gesture นะครับในการ สั่งงานต่างๆด้วยนะครับ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเครื่องได้หมดเลย ก็สมกับการเป็น Makeup นะครับ Home Up ครับ Home Up อันนี้ก็ลักษณะคือจะต้องเข้าไปที่ Storage เหมือนกัน กด Home ปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะเปลี่ยนตัวของรูปแบบไอคอนนะครับโฟลเดอร์นะครับ การแสดง Pop up อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทั้งหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสะดวกรวมถึงเนี่ยครับ Sharing Manager นะครับ ว่าจะให้ select ต้องการอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น การตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมขอไม่ใช้แล้วกันนะครับ ต่อมา Clock Face นะครับ Clock Face เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเปลี่ยนตรงไหนนะครับสมมุติว่าเราเปลี่ยนที่ตัวของ Always On Display แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นการตั้งค่าว่า เราสามารถที่เลือกแบบไหนได้ My Clock สร้างเองก็ได้นะครับกำหนดได้ตั้งแต่เข็มจุดแล้วก็รูปแบบของตัวอักษรสีสันเป็นต้นนะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดได้เอง แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าให้ตรงกับ นาฬิกานะครับ Samsung Galaxy Watch ได้ด้วยนะครับ ก็คือเราต้องไป install plugin ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ Clock Watch และ Quick Star นะครับ Quick Star ก็คือ notification นะครับ ก็คือไอ้ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน ได้ทั้งหมดนะครับ มีธีมสำเร็จรูป หรือจะสร้างเองก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกพื้นหลัง เลือกแต่ละจุดให้มีความสอดคล้องกัน เป็นต้นแบบนี้นั่นเองครับ ก็เป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็มีกำหนด indicator นะครับ เนี่ยสมมติว่าจะให้ขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้นะครับ แต่ละแบบเนี่ยโอ้โหคือปิดเปิดไอคอนได้แบบเยอะมากอะ นอกจากนี้ยังมี clock setting นะครับ โชว์เวลา โชว์วันที่ นะครับ โชว์ AM PM นะครับ โชว์วินาที โอ้โห จะเอาวินาทีกันเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะย้ายนาฬิกานะครับ ไปทางตรงกลางซ้ายขวาเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการ แจ้งเตือน notification นะครับ ตัวของ Quick Button Grip แล้วก็ Quick Panel นะครับ สามารถที่กำหนดได้ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือฟังก์ชันของ Makeup นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะไปยุ่งกับฟังก์ชันที่ชื่อว่า Light Up นะครับว่า Light Up มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ขอไม่ present หนึ่งตัวนะครับก็คือ ตัวบนสุดนะครับ Camera Assist นะครับ เพราะว่าเราได้ทำ present ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่ะ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนนี้ตอนหน้าก็อย่างที่รู้กันครับ เราจะพาคุณมาสู่ Light Up การใช้ชีวิตที่ยกระดับขึ้นด้วย Good Lock จะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันสัปดาห์หน้า พร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่ผมยังไม่รู้ เพราะว่าจริงๆอ่ะบางตัวผมก็ยังไม่ได้เล่นนะฮะแต่ว่าอธิบายได้เพราะว่าผมดูจากรูปปุ๊บผมก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อมันทำอะไรได้นะ แต่ว่าผมเลือกติดตั้งแค่บางตัวเพราะว่าผมใช้งานจริงๆ นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างหน้านี้ รวมถึงใน facebook.com/ ได้บอกเช่นเคยครับ